ครับจริงๆแล้วมันคืออะไรสําหรับพี่เนี่ยพี่กินไปละสี่ซองแบบผงเนี่ยมันดีกว่าแบบปกติยังไงครับเป็นคําถามที่ดีมากพี่แบบผงก็คือมันจะสามารถดูดซึมไปใช้ได้เลยตั้งแต่เรากินเข้าไปในปากเนี่ยใช่แล้วคือที่มันเห็นผลเร็วเนี่ยเพราะว่ามันดูดซึมไปใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นแบบแคปซูลหรือเป็นแบบอื่นเวลาเรากินเนี่ยค่ะการย่อยมันจะเกิดขึ้นในกระเพาะนั่นคือทําไมบางทีต้องกินก่อนสิบห้าสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยดูดซึมได้เลยและสารสกัด ในซองหนึ่งเนี่ยค่ะมันเท่ากับ6แคปซูลอ๋อเหรอใช่ฉะนั้นแล้วถึงบอกว่าวันหนึ่งกินซองเดียวพอกินก่อนอาหารกินก่อนอาหารแต่คืออย่างที่บอกมันเท่ากับเอสนะคะชาเมสเอสของเรานะคะตอนนี้นอกจากทําให้รูปร่างสวยเพอร์เฟกแล้วนี่มีน้องใหม่ด้วยค่ะน้องมาช่วยด้วยนะคะวีคอ้นเองทานคู่กันแจ่มมากๆเลยค่ะอย่าลืมติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้กับตัวแทนชาเมสแล้วก็ชาเมสแคลนนะคะ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทรเลย0947094444 0890718889ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.side2u.com